สวัสดีค่ะ พบกับน้องไอเดียอีกแล้วค่ะวันนี้น้องไอเดียจะมากินมา
โอเคเมียนจักว่าได้
คือแบบว่าเส้นใหญ่นะ อยากเป็นคนเกาหลี เราก็ต้องกินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะอ่
ฮะ
หนูจะกินได้ไหมล่ะ
า กินน่าจะดูก่อนนะ ขอเตรียมน้ำนี่นะคะเราก็แกะแล้วนะห้ามแกะไม่ได้อะ
เดี๋ยวนะนะปุงปุยเนาะ เนาะ นี่แหละปุงปุย
แกะไม่ได้ใส่เสร็จแล้วก็จะมาคนกัน
เออเออปุกลุกมึงแมนนะมึงแมนนี่
คนนะคน
ฮะ ตีจักบาทได้ไงเจ๊
กินดิ
กินไหม
น้องไอรินอยากกิน
เอ๊ะเอ๊ะว่าอะไรของกินเนาะเนี่ยฮะพี่เหมพี่เหมพี่เหม
น้องจะยังกินเผ็ดไม่
พี่หยังก่อน
ลิน
ได้นะ
ลินมานี่นี่แม่ลูกมานี่มานี่
นี่ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่โอเค
เป็นของกินเอ้ไอเดีย
มา มาลองกินกัน
ดูดิน้องอยากกินอยู่นู่นมา
เป็นไง
มานี่ลูกมานี่
เส้นยังไม่สุกพอดีอะ
อืมไม่ต้องสู้ดอกลูกพอแล้ว
ต้องหา ต้องหาร้านนึกเสียป่ะล่ะเนาะ
มันเขาอยาก นะ
ต้องหาร้านนึกเสียป่ะ
โอ้ยขอโทษทุกมือเคย
เอาน้ำน้ำกิน
บริงอ่ะ
เออ
เป็นไง
สั่งปลาหมึกไปอีหน่อยว่าให้
เป็นไง ไอเดียใส่ไม่เยอะไงต้องใส่เยอะกว่านี้
กิน
ทำไมอ่ะ
แซะแซะแซะ
นี่
นี่ไหมลูกเห็นไหม
กินเยอะๆเลยอู้หนูจะเริ่มกินเผ็ดได้แล้ว
เห็นไหมเฮ้ยเฮ้ย หิว ไอเดีย น้องหิวดูดิเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยปุกลุกเอ้ยปุกลุกบ่ปุกลุกปุกลุกเอ้ยดังไปใส่ดังอ่ะเออ
โอ้ ไปแล้ว
ดังปลาไว้น้ำหมอ
ฮะดึงขึ้นได้ไหมดังไหม
อันนี้ขึ้นคอเลยอะ
อย่าดึงดึงขึ้น
แม่กินน้ำเลย
ฮะดึงขึ้นดึงขึ้นดังดึงขึ้นอืมน่ะ
หนึ่ง
กิน
อุ๊ย
น้องหิว
โอ๊ยรองเท้าหนู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รองเท้าไปเก็บข้างล่างสิลูก
เฮ้ย
ทิ้งเข้าไปแอะเผ็ด
หิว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 
ขอกินชิ้นเดียวก่อนนะ
เฮ้ยหิวหิว
ลองกินลองกินสไป
น้ำขึ้นมาให้ว่าน่ะ
อีกเพื่อนนี่อยากจะว่าตีสอง
โอ๊ย
เจ้
โอ๊ยต้องใช้
เจ้เป็นเอ่อนมแล้วมันจะอ้วน
อันนี้แล้วแหละ
เอาเอาย่างเจ้กินนมหลายเลยเหรอเดี๋ยวเป็นอีปุกลูกอีกละ
โอ้พี่เดียกินเผ็ดได้แล้วไอรีน
นี่จะกินเห็นไหมเนี่ย
น้องเรียนอยากกินเหรอ
เมื่อน้อง
ไอเดียไม่แบ่งน้องเลย
น้องกินเผ็ดไม่ได้แสบไปแล้ว
โอ
แล้วดึง้ปีนไปอยุน้ำเขาปวด
ยไอเดียกินได้
แม่น
โอ้ยมันน่ะมันน่าขันวะ
เมื่อกี้เกือบฟันหลุดแล้ว
นี่ไปย่างใช่ปะ
ช้อนช้อนนะสิ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวก็เริ่มเผ็ดแล้วนะทุกคน ตอนนี้เผ็ดแล้วค่ะ ดูดูจมูกแดงแล้วเฮ้ยครั้งแรกเลยนะลูกเนาะ โอ้โห เก่งมากเลยมันอร่อยเหรอลูก เผ็ดแต่อร่อยใช่ไหมคะ
เส้นมัน มันนุ่ม เอามันใหญ่ด้วย แค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะทุกคน
ผู้ใดก็
นี่ตัว
มันมันนี่เห็นเราแบบ
โอ้แม่ก็
ที่ว่าใส่เลยเนี่ย
สาวเราก็เป็น
อืม เป็นไงหันหน้ามาดูปากดิอุ้ย ปากเลอะอุ้ยอย่าไปเช็ดดิลูกเดี๋ยวแสบ
น้อยจะกินคำใหญ่ๆแล้วนะคะ
ปลานิ่นไปไปปล่อย
ใจไปเนี่ย
นี่
เนี่ยพอดีเลี้ยงไว้เองนะปลานิ่นหลายหลายในคลองเลยปลานิ่นเป็นพัน
มันมีความ
ฮะ
ลุงลุงยนต์
มันก็เป็น
ปลานิ่นในคลอง
อุ้ย
มันก็
เออเขาว่า
ลูกคำเบลอเลย
มีความอยู่หันตัวความ
เออ มันมาใส่ก็ยังเงินอยู่เออ
อู้ยผมลูกผม
มันมีถนนแล้วความน่ะ
เออเขาเด็กโอ้ยเอาไปเลี้ยง
อือหื
นี่หลวงปู่ต้นท่านตัว
อกินให้หมดอ่ะซดซด
นอน
อีกอื้อไม่ไหวก็พอนะลูก
เพราะว่าเดี๋ยวปลาช่อนน่ะผมเลี้ยงเองเดี๋ยวผมจะให้มันกิน
เอาเช็ดชู่เช็ดปากออกลูก ไม่ไหวพอนะคะ
คือหัวอาหารให้มันกิน
เดี๋ยวสิ
อ่ะวิ่งรอบหมู่บ้าน
ลงเลี้ยงปลาไอ้ปลาสิ
เอา
อันนี้มือปลาสลิด
เออ แต่แกว่าเฮ้ยไม่ต้องหรอกปลานี่เดี๋ยวบานมันปล่อยเอง
ไอเดีย
นี่นะคะน้องเดี๋ยวไม่ไหวแล้วค่ะนะคะ
เขาเขาไม่ให้เล่นหรอก
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวขอเตรียมตัวลาก่อน
อียังบัวเจ้าทำไม
อย่าลืมกดติดตามน้องเดี๋ยวชาแนลนะคะบ๊ายบาย
ไม่ไปเล่น ว่ากูพอดีเลยเงินเงินกูบ่เหลือหรอกซื้อกูหมด
บ๊ายบาย น้องคิว
กูว่าไปซื้อกูหมด
ไอรินบ๊ายบาย
กู
อีกอีก
เราไปเล่นไพ่